เด็กๆคะมามาไปอาบน้ําก่อนนะคะแม่จะไปอาบน้ํานะคะทุกคนเราปล่อยพี่น้องเขาเล่นกันมาดูว่าน้องอัญญาดาเขาจะฟังพี่แล้วพี่จะสอนอะไรกับน้องมั่งเป็นมุมพี่น้องะค่ะแม่ก็จะให้เวลาส่วนตัวของเขาไปเนาะอันนี้ต้องใส่ตรงนี้โอเคพี่ม่าพีม่าเอาเอาอันนั้นที่มาให้ได้ค่ะเดี๋ยวพี่มาเขาก็จะ Attends, C'est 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 du brun. Est-ce que tu as du brun Eh oui. oui Après, tu dois piocher une carte. Qu'est-ce que tu as euh... Attends, non, à toi de me demander. Est-ce que tu as du bleu? Non. Pioche.

เขาสีฟ้าสวยมากเลยค่ะใช่สวยมัมปะป๊ายู่ถึงไหนนู่นป้าป้าอยู่นู่นเอติจะกลับบ้านแล้วเหรออันนี้เอติจะกลับบ้านแล้วเอตี้เอตี้วันนี้น่าจะกินหมูกระทะนะคะพี่มาอยากกินมาหลายวันละ ันี้จัดหมูกระทะให้เลยค่ะม,มันละลานตาหรออันนี้เป็นเป๊ะๆอันนี้ใช่ค่ะย่าซื้อให้แล้วอันแบบนี้หลอกป่ปพากำลังหลังรถ

โซ่แล้วเก็บมาม่อยู่ไหนโซ่ส,สวัสดีค่ะวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะคะหมูกระทะค่ะเมนูสุดโปรดของทุกคนในบ้านเดือดบูรล้วอันนี้อันนี้สุกแล้วนะใครเอาคะมันเห็นเปล่าอันนี้ต่างกูเน่มันช่างประมาทมันจะใส่ไข่เหรอคะใคร C----. Oh, tu je cut, cut koh end, lo? Hai. Ah, ah, ah. Eh, memang je cut koh sus. Kau punis. La. Emma, la. Huihui, eh to. Kau muka. Huihui, aku pun kau sus. Kau boleh ikhlas. Ah. Nyanyi dah. Banyak minum to nasihat. Okey. Jadi. Ken? Hehehe. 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 Hehehe.

Mama. Fiuh. Mama Fiuh. Ayo kah, makan dulu. Mama tik. Kenapa? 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 Tu voulais quoi comme viande toi, Emma? Et eh ben, moi du porc. Donc, toi, toi bon. tu veux ça? Oui. Ça, c'est du je <laughs> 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 tu veux ça. Et ça, c'est du. On est ah. met, hein? non, On C'est mes prières à ses terre. tu as vu Mes Prières à quoi Mes prières à ses terre. À quoi À ses terre. C'est pas rien dit. Mes prières à ah, ces dieux, à ah, ces ah oui. dieux. Tu sais ce que c'est un dieu Tu fais des prières à des dieux. Tu fais des prières à Jésus, non กับไทยรอบรา่าสุดเด็กๆเขาย,ยังเล็กอยู่เราไม่สามารถไปกินหมูกระทะได้เลยม,มันนั่งไม่ติดอะค่ะแม่มก็ให้นมลูกด้วยตอนยันดา,าเขาก็ยังเล็กอยู่สี่ห้าเดือนนี้ค่ะทําได้ถ้ากินที่บ้านกันเงี้ยค่ะถ้าจะกินชาบูก็ต้องแบบพายายไปกินก่อน,นแล้วก็พายายดูดูไอ้เจ้าอัญญาแล้วแม่ก็กินรอบนี้ รอบนี้มาบอกจัดเต็มค่ะทุกร้านจะตามล่าหมูกระทะกระชาบูทุกร้านในสัตหีบกันยันอันนี้เราเอาไหมคะเอาตองหู้ไหมคะใช่เอาหรือไม่เอาคะใช่พี่แมาตองหู้ไหมคะชคิอ่า มันก็เพียมาคนละครึ่งอัญดาเขากินไม่หมดหรอกมั้งสิมอฟกตุ๊ฟูกสิ่งที่ฉี่ฉั

C'est moi qui commande Ouais, 1, 3, 2, un 3, peu 3-4-5-6. Tu vas acheter ça Oui, c'est quoi 150 balles. C'est un terrain aussi. 100 et plus 50. Après, si tu dois avoir 100. les deux, 150 les deux de la même couleur, tu peux construire des maisons dessus. Puis après, tu as vu avec les maisons, c'est les gens, s'ils tombent sur ta case, ils doivent te payer. Mmh. Et, et puis. Euh, si elle a eu. C'est ah. quoi le nom Attends, c'est Nord Store. Garde du Nord. Regarde oui. du nord. Et combien 200. 200, 200. 200 Ouais. 100. Ah oh, mais je ne veux plus laisser à la banque. <laughs> Donne 50. Ah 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 Donne-moi la terre. Ah mince. C'est quoi Grande place. Grande place. Tiens. Do. 1, 2, prison! Non Alors maintenant je t'explique comment tu fais pour sortir de la prison, d'accord? Utilisez une carte, vous êtes libéré de prison, mais t'en as pas. Puis lancez les dés pour faire un double: 2, 3, 4, 5, 6. Non, 6 là, c'est chez moi là, non? Oui, c'est chez vous. ช่วงนี้นะคะเราก็จะหาเกมมาเล่นกับลูกๆบ่อยๆค่ะเด็กๆเริ่มโตเราก็อยากจะให้เขาฝึกความคิดฝึกการเรียนรู้เกมพวกนี้จะช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะดีกว่าให้เขาอยู่กับทีวีเนาะถ้าเกิดอยู่กับทีวีนานๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าคือไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ค่ะแม่กับพ่อมัดก็นี่แหละค่ะวิธีที่จะแบบ สารความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากเกมพวกนี้นะคะการนับเลขเการใช้ความคิด<น>การวิเคราะห์สถานการณ์ที่ต้องเจอในจุดที่เราอาจจะแพ้หรือชนะอย่างเงี้ยค่ะแม่ว่าเกมแบบเนี้ยมันช่วยให้ลูกเราแบบพัฒนาความคิดได้ดีมากๆค่ะถ้ายังไงแนะนำพ่อแม่นะคะ กิจกรรมยามว่างของเด็กๆด,ดีกว่าการปล่อยลูกไปนั่งดูทีวีหรือนั่งเล่นมือถือนะคะทุกคนสนุกด,ด็กๆก,ก,ก,ก็ชอบด้วยอย่างนี้พ่อแม่ก็แฮปปี้ที่สุดแล้วค่ะโอเคถ้ายัางไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้หลับฟันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ